สวัสดีครับ ผมกันกนถาวรนะครับ น่าจะเห็นผมเป็นประจำอยู่แล้วในรายการต่างๆ แต่วันนี้คุณเห็นผมในลิงก์นี้คุณไม่ต้องแปลกใจครับ ผมไม่ได้มาทำหน้าที่พิธีกรครับ แต่ผมคือหนึ่งในผู้บริหารของ The Icon Group ครับ บริษัทที่เป็นบริษัทขายของออนไลน์ ที่เป็นตัวกลางครับทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเคยทำหรือไม่เคยทำก็แล้วแต่ เอาคร่าวๆนะครับสำหรับบริษัท The Icon Group ครับก่อตั้งมาเพียงแค่ 3 ปีเท่านั้นตอนนี้ต้องถือได้ว่าเป็นบริษัทขายของออนไลน์ ที่เติบโตได้เร็วที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทย ยอดขายปีนี้ยังไม่สิ้นปีเลยนะครับ 3,000 ล้านแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าคุณเห็นว่าบริษัทนี้มันประสบความสำเร็จ และคุณอยากจะประสบความสำเร็จเช่นบริษัทนี้บ้างครับ เราต้องคุยกับผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการขายของออนไลน์ ซึ่งคนคนนี้ครับที่คุณกำลังจะได้เจอเขามีประสบการณ์ในการขายของออนไลน์มาแล้ว และประสบความสำเร็จมาแล้วมากกว่า 10 ปี เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทนี้ครับ และเขาจะทำให้บริษัทนี้พาคุณไปสู่ความสำเร็จได้อย่างไร ไปเจอกับเขาเลยครับพี่พอลหรือว่าบอสพอลนั่นเองครับ ไปเลยครับ
พอโควิดเข้ามารัฐบาลสั่งปิดตลาด
งานกลางคืนนี้โดนปิดตัวหมดเลย
ภาพที่มันดูเป็นเจ๊เจ้าของตลาด มันโดนทวงหนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
มีแต่หนี้บัตรเครดิต 20 ใบ
ตกงานค่ะ แถมตกงานตอนท้องแก่8 เดือน ตั้งแต่โควิดวันแรกจนถึงโควิดวันนี้บอกเลยค่ะ อีมีรายได้ 6 หลักเป็นต้นมา
ปลดหนี้ไปทั้งหมดกับบัตรเครดิตนะคะ 20 ใบ 2 ล้านบาทค่ะ
4 เดือนแรกในระบบ Fulfillment ของฝนนะ ได้เงินแสนแล้วค่ะทุกคน 2 ปีครึ่งค่ะ ได้เบนซ์ SLK ฟรีๆเลย 1 คันค่ะ เป็นรถเบนซ์คันแรกในชีวิต
นี้สามารถพลิกชีวิตเด็กเสิร์ฟธรรมดาคนคนหนึ่งได้ และที่สำคัญยังสามารถทำให้เดียมีเงินเก็บ7 หลัก
สามารถที่จะซื้อบ้านรวมตกแต่งมูลค่ากว่า 25 ล้านบาท
ถ้าเทียบกับงานเดิมของเราเราจะต้องใช้เวลาประมาณสัก 30 ปี
ปุยฝ้ายสามารถสร้างรายได้นะคะ 500,000 ถึง 1 ล้านบาทนะคะต่อ 1 เดือน
ถ้าวันนี้นัตตี้นั่งขายหอยคกอยู่ตรงนั้นน่ะไม่รู้กี่ปีอ่ะถึงจะได้รถเบนซ์
จากแม่ทีมรถทัวร์ตอนนี้กลายเป็นแม่ทีมรถเบนซ์แล้วนะคะ
เอาละครับและทั้งหมดนั้นนะครับก็คือประมวลภาพความสำเร็จที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นๆเพียงแค่3ปีที่ผ่านมาเท่านั้นเองหลายคนมีคำถามนะครับว่าทำอย่างไรจึงจะประสบความสำเร็จได้แบบนี้บ้างวันนี้นะครับผมได้เตรียมคำตอบสำหรับเคล็ดลับความสำเร็จทั้งหมดไว้แล้วเพราะฉะนั้นถ้าคุณพร้อมแล้วนะครับงั้นเราไปเริ่มต้นกันเลยนะครับ